ครับสวัสดีวันหยุดเนาะครับพี่ๆแม่อันนี้ ลูกสาวกับลูกชายผมเขาหยอกกันเย่กับน้องมันหยอกกัน ซึ่งแม่เขาไม่เคยเห็นหน้าภาพแบบนี้เพราะผมจับแยกกันตั้งแต่น้อยๆแล้วลูกสาวที่อยู่กับผม ไอ้ผู้ชายที่อยู่กับแม่เขาผมเพิ่งเอามาอยู่นะ นี่ครับบักดำๆนี่ครับบักดำน้อยผมบักดำน้อย เว้ยมันสิกระจกแตก รถน้ำมันหมดครับผมดัดเส้นดัดเติมให้ปุ๊บมันไปเลาะ อีดำนี่ของมันออกให้อีดำดำเหมือนกับมันแหละครับ
ขอเบิ่งหน่อยเห็นนั่งนี่
โอเค
ขอเบิ่งหน่อยเห็นนั่งนี่
แค่นี้แหละแค่นี้เนาะพี่ๆดำน้อยยิ้มนิดดำน้อย ดำน้อยบ่ยิ้ม อันนี้เดี๋ยวหลักฐานแมลงเมาแมลง อ๋อเขาควรมาแล้ว นะครับเห็นแต่ปีกมันเนาะนี่ครับปีกมันเมื่อคืนที่ผมทายเบิ่งแมลงเมา โอเคนะครับพี่ๆเดี๋ยวล้างหน้าล้างตาแล้วเดี๋ยว ผมสิ ไปทำการมื้อนี้วันหยุดพี่ๆเขาบ่น่าจะขึ้นกันเนาะบ่ค่อยจะขึ้นหลายผมจะไปขึ้นคุยกับพี่ๆจักครึ่งชั่วโมงชั่วโมงนึงประมาณนี้ครับเนาะแต่ผมบ่รู้ว่าเวลาใด โอเคครับ